อันนี้กูเลยนะ
วันนี้มา เยี่ยมลูกน้องครับ ทำการติดตั้งเครื่อง ตัดใหญ่ครับ
รู้ได้แต่ว่า
ใบ เส้นผ่าศูนย์กลาง1.60 เมตรครับ
เล็กไม่ใหญ่อะ
มีช่างกำลังวายตู้ครับ
ก็ได้ขาตัดเล็กไม่เท่ากันได้ชอบเขาได้
วายตู้ control ครับ
ใส่มัน
เข้ามาคอมเมนต์ในการทำงานครับ
รู้มันตรงกันนะ
รู้ตรงแต่
กำลังขึ้นโครงสร้างครับนี่
เข้ากัน
แท่นใสสำหรับรับหินครับ ขึ้นโครงสร้างครับ
แต่เมื่อ
โครงสร้างตัดศิลาครับ ครับ2 วัน 3 วันก็น่าจะ ทำการตัดได้แล้วครับเร่งงานครับ มีแท่นตัดอยู่3เครื่องครับนะ จะเร่งผลิต3เครื่อง2เครื่องไม่พอต้อง3ครับ บาทปลายเป็น 2-3 แสนนะครับตอนนี้ครับ ต้องทำครับ นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับเห็น สิ่งที่เสียเอาเสียแรงจาก เป็นก้อนจากท้องไร่ท้องนาจากเขานะ เอาขึ้นมาตัดเป็นรูปร่าง เพื่อจะไปตกแต่งอาคารบ้านช่องวัดวาอารามให้สวยงามครับศิลาแลงเป็นสมบัติของชาติที่คนบรรพบุรุษของเราได้ก่อสร้างกันมาเป็นนับเป็นพันๆปีครับ